SUV สมรรถนะสูง แรงดีไม่มีตกกับ RX สามห้าศูนย์ สวยเดิมประวัติดีสุดๆ จัดไป สวัสดีครับผู้ชมครับอยู่กับสอศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีวันนี้ ผมเอา SUV ที่เรียกได้ว่าเป็นไซส์พรีเมียมเลยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์สาย SUV มากๆนะครับในเรื่องของ อาสมรรถนะนี่ต้องบอกเลยว่าหายห่วงนะครับ นะ RX สามห้าศูนย์ สามห้าศูนย์ ก็คือเครื่องยนต์ สามพันห้าร้อย ซีซีนั่นแหละครับ สามพันสี่ร้อยห้าสิบหก ซีซีนะครับตัวนี้ คือเรื่องความแรงหายห่วง แต่วันนี้ที่ผมอยากจะนำเสนอก็คือ เป็น SUV ที่สวยเดิมประวัติดีมากนะครับประวัติดีมาก นะครับผมเคยนำเรียนไปหรือว่าโพสต์ไปบางส่วนนะโพสต์ขายบางส่วน ต้องว่าออกสื่อได้นะครับก็คือคันนี้เป็นรถเดิมของสถานทูตอเมริกา นะครับ นำเข้านำเข้าโดยกระทรวงการต่างประเทศ ก็รายผลิตถ้าถ้าถ้าตอนถ้ารายผลิตที่บ้านเขานะ ก็จะอยู่ประมาณปี ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด นะครับมาบ้านเราก็นำเข้ามาจดทะเบียนปี สองพันเก้า หรือว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับเพราะว่าที่ผมย้ำแบบตัวนี้นะครับย้ำเพราะว่าหลายคนเห็นตกใจนึกว่าเป็นอ่าแฮร์ริเออร์แปลงมาหรือเปล่า เพราะว่าทุกวันนี้แฮร์ริเออร์มันก็แต่งกันแบบว่าเป็นอ่า Lexus อะเยอะนะครับแต่คราวนี้แต่ว่า RX สามห้าศูนย์ แท้นะครับให้ดูห้องเครื่องยนต์ก่อนนะครับ ให้ดู เครื่องยนต์กันก่อน ถ้าใครเคยมีโอกาสหรือว่าถ้าใครเคยลองขับแล้วจะรู้ว่ารุ่นนี้เองเนี่ย kick down ทีรู้เรื่อง นะครับแรงมาก <laughs> สมรรถนะที่โอ้โห ต้องว่าสุดจริงนะครับสำหรับบล็อกเครื่องตัวนี้นะครับ วี หก นะ สอง GR-FE สามพันสี่ร้อยห้าสิบหก ซีซี สองร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะครับแรงบิดมหาศาลเลยนะเกือบเท่ารถเกือบเท่ารถใหญ่นะครับนะสามร้อยสี่สิบหกนะครับนะแรงบิดนี่คือ คือ ทั้งอะไรว่าทั้งเครื่องยนต์ทั้งเกียร์ที่ให้มาเนี่ยบล็อกหก speed เนี่ยระบบส่งกำลัง แล้วก็เป็น SUV แบบ All โฟร์ คือขับดีมาก นะครับขับดีมาก แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือรถสภาพสวยเดิมมาก นะครับสวยเดิมมาก และก็สภาพต้องบอกว่าไม่น้อยมากนะครับรถ คือจะหาประวัติดีกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว คือถ้ามีโอกาสนะถ้ามีโอกาสถ้าใครอยากจะอยากจะลองขับรถที่อายุประมาณสักสิบปี แล้วรักษาดีแบบนี้ นะครับ feeling การขับเนี่ยต้องบอกว่า ไม่ได้รู้สึกว่ามันด้อยนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับเท่าที่ผมลองผมก็ลองลองทางยาวๆอยู่นะครับลองทางยาวๆอยู่นะเส้นผมติดสี่เลนก็วิ่งสนุกอะนะครับวิ่งไป นู่นเลยอำนาจเจริญนะครับอันนี้ไปลองมาเพิ่งเครื่องยังร้อนๆอยู่เลย นะครับเนี่ยทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับไม่เป็นสติ๊กกงสติ๊กเกอร์เม็ดองเม็ดอาร์คอะไรต่างๆแล้วก็แน่นอนให้สบายใจได้คือถ้าเป็นรถสถานทูตเนี่ยเขาไม่ติดแก๊สแน่นอน นะครับ ไม่ติดแก๊สแน่นอน เพราะหลายคนตกใจไงเฮ้ยมันเครื่องเบนซิน วี หก นะมันต้องกินน้ำมันแน่นอนอันนั้นก็ไม่เถียง นะครับมันก็ไม่เถียง มันก็ต้องมีต่ำกว่าสิบอยู่แล้วนะครับต่ำกว่าสิบอยู่แล้วมันแล้วแต่การขับขี่ด้วยนะครับแล้วแต่การขับขี่แต่ถ้าซื้อเอาสมรรถนะนะครับซื้อเอาสมรรถนะ ซื้อเอา body ซื้อเอาประวัติ แล้วก็น่าจะตอบโจทย์เพราะว่า อะละตอนที่กตนำเข้ามานะกตนำเข้ามาก็อาจจะ ไม่ได้เป็นราคาเต็มแต่ถ้าตัวราคาตามที่เปิดตัวตอนปีสองพันเก้ารุ่นนี้อยู่ประมาณ ห้าจุดห้า ล้าน ครับ ห้าจุดห้า ล้าน ถามว่าวันนี้เนี่ยผ่านมาสักสิบปีเนี่ยราคาเหลือเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมขายอยู่ หกแสน นะครับตอนนี้ผมขายที่ร้านเนี่ยคันนี้ หกแสน บาทนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับหายไปประมาณห้าล้านนี่แหละนะสี่ล้านเก้า ห้าล้านนะครับประมาณนั้น นะครับ ก็พูดอย่างนั้นก็ไม่ได้หรอกเพราะว่า <laughs> ก็คือมันเป็นแบบมันผ่านมาแล้วนะสิบปีแล้วที่สำคัญมันเป็นรถสถานทูตตอนที่นำเข้ามาก็คืออ่าเขาเรียกว่าถ้าตามง่ายๆก็คือปลอดภาษี นะครับรถที่ใช้ระหว่างประเทศนะรยเก้าสิบเจ็ดเนี่ยนะครับก็คือมันปลอดภาษีทั้งการนำเข้าแล้วก็ไม่ต้องเสียภาษีประจำปี ถ้าภาษีตอนนี้เองเนี่ยหลายคนว่าเครื่องยนต์มันใหญ่มันก็กินน้ำมันดิสอ เอ้ยไม่ใช่ภาษีเปลืองดิสอ ตอนนี้ภาษีก็ถือว่าอยู่ในภาวะที่รับได้นะครับภาษีปีนึงก็ประมาณ สี่พัน นะ สี่พันสามร้อย บาท นะครับเนี่ย ต่อปีนะภาษีต่อปีเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไม่รู้หรอกภาษีก่อนหน้านี้มันอาจจะถ้าเต็มตัวเดิมอาจจะมันแปดเก้าพันเพราะว่าที่ไม่รู้เพราะว่า ในระหว่างที่ใช้มาเนี่ยสิบปีเนี่ยมันเป็นรถทูตที่ยกเว้นภาษีตามกฎหมายระหว่างประเทศนะครับตัวนี้ นี่นี่คือ ให้ดูนะครับ สีนะครับที่เป็นสีสีเทาอมฟ้านะครับสีเทาอมฟ้า นะสภาพนี้ไม่ต้องไม่ต้องพูดถึง หนึ่งในร้อยหนึ่งในพันอะไรก็ว่าไปนะถ้าจะให้พูดแบบโอเวอร์นิดนึงแต่ว่าสวยจริงแต่ว่าสวยจริง โดยว่าภายในนี่ถือว่า ถามว่าตำหนิพอมีบ้างแต่ถ้าเมื่อเทียบกับ ที่ผมเคยรีวิวไปเนี่ยอย่างตัว Harrier สภาพก็จะมีแบบพวงมาลัยลอกเบาะตรงเบาะแตกแต่ว่าในคันนี้นี่แทบไม่เจอนะครับก็จะมีแผงประตูแผงประตูมีรอยมีตำหนิอ่าโอเคตัวนี้ตามอายุการใช้งานแต่ถามว่าถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย ถือว่ารักษาได้ดีมากที่ผมบอกไปก็คือ รถคันนี้ไมล์น้อยมากนะครับ ไมล์น้อยมาก นะสตาร์ทเครื่องยนต์นิ่มๆนะครับ เลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ รถมีประวัติเช็คศูนย์นะครับ ไม่แท้สบายใจ และก็ที่สำคัญก็คืออที่ผมย้ำเพราะว่าผมเคยรีวิวไปหลายคัน นะครับ อย่าง Harrier สองจุดสี่ เนี่ยที่เป็นบล็อกเครื่อง Camry เดียวกันกับบ้านเราเนี่ยก็คือ มัน แปลงเยอะ แต่ที่เขาไม่แปลงเลยก็คือเขาจะไม่แปลงพวงมาลัย นะครับ ถ้าเปลี่ยนชุดพวงมาลัยเนี่ยมันก็จะตกอยู่ประมาณ ห้าหมื่น เขาก็เลยไม่แปลง เขาก็เลยแปลงแค่โลโก้กับล้อแม็ก ถ้าเห็น Harrier บ้านเรานะ แต่ที่ผมพูดเปรียบเทียบให้ฟังเฉยๆ แต่ว่าคันนี้คือ สามห้าศูนย์ แท้ นะครับ สามห้าศูนย์ แท้ แล้วก็ผมว่าน่าจะหาสภาพแบบนี้เนี่ย ไม่มีอีกแล้วนะ ถ้าใครเป็น เอฟ ซี ของเจ้า ไม่ว่าจะเป็นตระกูลอ่า Harrier ก็แล้วแต่นะครับ ตระกูลของ Lexus อาร์ เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ ก็แล้วแต่ ผมมองว่า ไม่น่าจะมีอีก นะรถแบบประมาณนี้ ถ้าหาอยู่นี่พวกรีบทักมาเลยนะครับ รีบทักมา แล้วก็พวกระบบต่างๆนะครับซันรูฟอะไรต่างๆเนี่ยยังใช้งานได้สมบูรณ์นะครับ ลูกยงลูกยางผมทดผมทดสอบดูแล้วนะครับ ไม่มีแบบว่า น้ำคงน้ำเข้าอะไรนะครับ ระบบก็ยังใช้งานได้สมบูรณ์ แล้วก็ดูที่สีหลังคาด้วยนะครับ กล้องแพนไปที่สีหลังคาก็คือ <laughs> ไม่ คือไม่มีลอกนะครับ สีไม่มีด่างไม่มีลอก เพราะว่าคิดว่านะ คาดว่าไม่น่าจะมีการจอดตากแดดแหละนะครับ ระดับรถ สถานทูตขนาดนี้ก็น่าจะชัดเจนในเรื่องของประวัตินะครับ ชัดเจนในเรื่องของประวัติในการดูแลรักษาก็คือรถมันต้องเข้าศูนย์ทุกระยะ ทุกระยะ เพราะว่าหลายคนตกใจให้สอซื้อ Lexus มามันก็ ยากสิ ลืมไปหรือเปล่าว่า <laughs> มันเป็นก็ <laughs> มันก็เข้าศูนย์โตโยต้านะครับตระกูลเดียวกันกับโตโยต้านะครับ อะไรบางชิ้นบางตัวก็ไม่ไม่ต้องไม่ต้องนำเข้ามานะครับ ที่ศูนย์โตโยต้าก็พอมีเลยนะครับ น้ำมันคงน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องนะครับ หรือว่าการดูแลออโฟของเขาเนี่ยก็เข้าที่ศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศได้เลยนะครับ เช่นคันนี้เองก็เข้าศูนย์โตโยต้าที่กรุงเทพนะครับ ก็มีประวัติให้ชม ถ้าใครสนใจคันนี้อยากจะดูข้อมูลเชิงลึกนะครับ อยากจะดู เล่มทะเบียนนะครับ หรืออยากจะดูประวัติเนี่ยก็ส่งให้ข้อมูลส่วนตัวได้ บางทีเราอาจจะไม่แบบมากางเป็นสาธารณะเลยอย่างเงี้ยนะครับ มันก็มีข้อกำหนดข้อบังคับในเรื่องของกฎหมายหลายอย่างอยู่นะครับ มันเปิดเผย ออกสื่อ Public ในช่อง YouTube เลยมันก็ไม่ได้นะครับ ภายในก็สไตล์ของโตโยต้านะครับ ภายในสไตล์แบบเดียวกันกับโตโยต้าเลยนะ Lexus ก็จะเป็นสีครีมนะครับ สีเบจนะครับตกแต่งสลับกับลายไม้ ถ้าใครเออแล้วก็อีกหนึ่งคำถามที่ลูกค้ามักจะถามก็คือ รถ <laughs> มันเป็นรถเกหรือว่ารถเกหรือรถศูนย์นำเข้าก็ต้องบอกว่า คือตัดปัญหาไปก็คือ ถ้าเป็นรถเขาเรียกว่าถ้าเป็นรถของสถานทูตหรือรถราชการนำเข้าเนี่ยเขาไม่เขาไม่เอารถเกแน่นอนนะครับเป็นรถศูนย์แน่นอนนะครับถ้าถ้าเราจะต้องไปไม่ต้องไปไล่ดูไปเราถ้าจริงเขาจะมีดูกระจกนะครับมันจะมีโลโก้โตโยต้านะครับถ้าใครดูไม่ออกแล้วก็จะมีกระจกสี่บานเนี่ยมันจะเป็นโลโก้ของ Lexus มันจะมันจะตีตาไว้อยู่นะครับนี่คือผมไปอ่านดูใน Google มาเหมือนกัน แต่เท่าที่ผมทราบก็คือไม่ต้องไปเช็คหรอก เพราะว่ารถสถานทูตเนี่ย <laughs> มันไม่มีรถ grey market แน่นอนนะครับ มันต้องรถศูนย์นำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว <laughs> มันต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ นี่ เทคโนโลยีบ้านเขาเนี่ยเมื่อสิบปีที่แล้วนี่ประตูหลังเปิดไฟฟ้านะครับ บ้านเราเพิ่งมีมาไม่นานนี่เอง นะครับ นี่ นะครับ ความสวยความเดิมนะครับ การดูแลบำรุงรักษานี่ สมราคาสมประวัตินะ จากห้าล้านกว่าเลยอยู่หกแสนนะครับ ใครสนใจก็มาลองขับได้ว่ามันจริงอย่างที่สอนำเสนอไหมนะครับ จริงอย่างที่ผมบอกหรือเปล่า นะครับ กับรถที่สภาพสวยเดิมๆ ไม่น้อยๆประวัติดีๆนะครับ ไม่ไม่ติดแก๊สอยู่แล้ว <laughs> ไม่ติดแก๊สอยู่แล้ว เพราะว่ารถในส่วนของราชการเนี่ยก็คือฟรีหมด นะครับฟรีหมด น้ำมูกน้ำมันเนี่ย <laughs> ตอนนี้น้ำมันยังเต็มถังอยู่เลย นะครับ สมรรถนะดีเยี่ยม ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันสำหรับใครที่อยากจะหาแบบ เอส ยู วี สมรรถนะสูงนะครับ เอส ยู วี สมรรถนะสูงแล้วก็น่าจะเป็นรถเฉพาะกลุ่มนะครับ น่าจะเป็นรถเฉพาะกลุ่ม ใครที่เคยลองขับ เอส ยู วี ในบ้านเรานะครับ เอส ยู วี ในบ้านเราอย่างพวกที่ Harrier ซี แอล วี หรือว่า Captiva แล้วแต่ที่เป็น เอส ยู วี แท้เนี่ยอยากให้มาลองตัวนี้ดู นะครับ รับรองว่าติดใจ รับรองว่าติดใจนะครับว่าท่านจะไม่ผิดหวัง เพราะว่าถ้าท่านได้มาลองแบบเหมือนที่สอลองแล้วเนี่ยคือจะรู้เลยว่า สมราคา นะครับ สมราคามากๆ สภาพแบบนี้ประวัติแบบนี้ในราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ โทรมาก่อนมีสิทธิ์ก่อน จองก่อนได้ก่อนนะครับ หรือ คิว แอนด์ เอ นะครับ ใครอยากจะถามตอบในเรื่องของตัวรถเพิ่มเติมนะครับ ก็จะทำ คอนเทนต์ให้ฟังนะครับ หรือว่าใครสงสัยอะไรก็ค่อยสอบถามมาหลังไมค์นะครับ หรือ add ไลน์มาก็ได้ ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับ ระหว่างที่สอไลฟ์สดหรือว่ารีวิวอยู่ อาจจะยังไม่รับสายก็ฝากข้อความมาทางไลน์ไว้ก่อนได้นะครับ ฝากติดตามกดไลค์ subscribe และกดแชร์ช่องรถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ จะนำรถสวยๆนะครับ แต่ละคันมาเล่าให้ฟังเป็นเคส by เคสคัน by คันไป ใครอยากได้รุ่นไหนก็กดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดรถดีๆที่เรามานำเสนอ นะครับ ถ้าคันไหนไม่ยังไม่ถูกใจหรือว่ายังไม่ใช่ที่เราต้องการก็กดผ่านนะครับ แต่อยากให้กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อท่านจะไม่พลาดนะครับ บางทีมันเป็นรถในฝันที่เราตามหารถใหม่มันราคาแพงพอเป็นมือสองราคามันรับได้ อย่างเช่นคันนี้ก็เช่นเดียวกัน ฝากอีกหนึ่งคันคุณภาพ หนึ่งคลิปคุณภาพกับ Lexus RX สามห้าศูนย์ ปี สองพันเก้า ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ขอบพระคุณครับ